นี่ก็จะเป็นประตูด้านล่างครับ ประตูปู่สิงห์เนาะ จะเป็นทางลอดเข้าไปข้างในนะฮะ แต่ว่าเป็นจุดที่ สวยที่นะ ของ สถานที่ตรงนี้เลย แจ๋วเลยฮะ สวยมากครับผม นะ แจ๋วจริง
ไม่ใช่เหรอนี่มัน นี่คือ
วันนี้เราก็จะทำการเดินทางไปยังบึงกาฬนะ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงระหว่าง
ไปแบบมืดๆไปแบบมืด
เก็บเงินนะครับ ด่านเก็บเงินของ เมกะนะ
ๆเขาไม่เห็นเรา
เดี๋ยวเราจะยิงยาวไปยังนู่นเลยฮะ บึงกาฬนะใช้เวลาการเดินทางประมาณสัก
ต้องเจียวบ่
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะครับผม
นั่นเลยพี่ โอ้ยปวดหมดโอ้เนาะ
เดี๋ยวรอติดตามชม
สักบาทเท่านี้
การเดินทางของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มีเวลาสิไปหาดอก
ตอนนี้เราก็อยู่ในปั๊ม พีทีนะของจังหวัด ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศช่วงประมาณ ตีสี่จะตีห้านะฮะไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะ ในรอโชเฟอร์เข้ามาครับกำลังเข้าห้องน้ำ หาอะไรกินห้องน้ำอยู่นะฮะ โอเคไปเดินทางต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็
บ้านนี่บ้านบ้านนี้ยังบ่นี่
ได้เดินมาถึงกุมภาวาปีนะฮะของจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ
น้องเรือมันน้องฮี
เราจะมุ่งหน้าเดินทางไปยังโน่นเลยฮะบึงกาฬฮะนี่เลยนะฮะ
ไปหินสามบาท
ไปยัง
หินสามบาทมันมีอำเภออะไรวะ
บึงสามวันนะฮะเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะฮะหลักๆของจังหวัดบึงกาฬเลยก็ว่าได้นะฮะ เที่ยวบึงกาฬเสร็จเราก็จะไป
มีอำเภอยังวะ ยัน
จังหวัด
ภูทอกนะครับ
พี่ ไม่หินสามบาทมีอำเภออะไรวะ
ตอนนี้ก็อยู่ช่วง
คุณตอนอยู่บึงกาฬเนาะ
ระหว่างการเดินทางอยู่ในจังหวัดกุมภาวาปีอยู่นะฮะ
บึงกาฬ
บรรยากาศในเมืองของจังหวัด
อำเภอกุมภาวานี่อำเภอกุมภาวาเลยอยู่อำเภอกุมภาวา
อุดรก็จะประมาณนี้นะ นะครับกุมภาวา
นี่อำเภอกุมภวาปี
นี่อำเภอนี่ ในเขาในอำเภอเลย
เราไม่ได้เข้าอุบล
เหมือนเข้าตลาดนะเส้นทางนะครับ
แม่นอำเภอโอเคนี่อำเภอนี่
เหมือนเข้าตลาด
อำเภอกับ
เอออำเภอกุมภาวาเลยนี่
กุมภวาปีกับจังหวัดอุดร
อืมออกมาด้วย
โอ้วิถีชีวิตของต่างจังหวัดก็จะดูเรียบเรียบง่ายๆ
จังหวัดอุดร
เงียบเนาะ
ไม่เร่งไม่รีบเหมือนคนในเมืองนะครับ
อืม
ถ้า
อืม
เป็นในกรุงเทพหรือว่าสมุทรปราการนี่คนจะยืนจอแจเป็นมดแล้วครับ
อืม
นะครับต่างคนต่างตื่นกรูกันเพื่อที่
นี่มีหมอลำบ่ กุมภาวา
เดิน
จะหนีไปทำงานทำการกัน
ทำงานนะ
นะครับ
ก็คือปฏิบัติการงานของตัวเองเนาะ
ใช่
แต่ต่างจังหวัดก็
วิถีก็เรียกว่าเป็นวิถีวิถีชีวิตก็ไม่ต้องได้เร่งรีบก็ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ
อืมอืม อืม อืม
อืมจะต่างกัน
แม่น้ำลำเปล่านะฮะแม่น้ำเปล่า
อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรแม่น้ำเปล่าใช่ไหม
แม่น้ำเปล่านะฮะ
แม่น้ำเปล่านี่มาลำพะเทาหรือเอ้ยลำปาวนะลำปาวนี่มาจากสารคามใช่ไหม
ลำปาง กาฬสินธุ์กี่ไหม
เอ้ยกาฬสินธุ์หรือสารคามเนี่ยมันเป็นทะเลเขาเรียกว่าเป็นทะเลน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด
อำเภอศรีฐานอำเภอวังสามหมออำเภอ
อ่า
หนองหานอำเภอสกลนคร
น่าไปอยู่นะเห็นเอ่อเขาลงอยู่ใน YouTube นะถือว่าเออเออน่าไปอยู่สวยสวย
อำเภออย่างไร
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามห้าศูนย์
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึง อ่าหินสวรรค์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันดีกว่านะครับ
ติดตาม เราตามออ ออออติมัสไปก่อน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึง
เอาเลยครับ
อ่าอุทยานหรือจะเป็น หินสามวาฬเนาะ นะฮะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้นะฮะเนี่ย คุณก็เธอขึ้นไปก่อนเลยครับผมรีบนะฮะ
เราหน่วยกล้าตาย
มาครั้งแรก ยังไม่เคยมานะคนนี้
ลำนี้สามท่าน
อ่ะ กี่ท่านครับ
สามเออหกครับหกหกหก
สามหกหกสาม
ไป
นี่เราครับครับครับเอาหนึ่งครับผมใช่ผมตัวแล้ว
ขึ้นเลยดีกว่าครับ
หินสามบานบึงกาฬ
ไหนๆก็มาแล้วต้องมาให้สุดนะครับ
เท่ากับไปผู้ถอกต่อไป
เมียน
แต่ไปนอนที่บึงกาฬ
นี่คือขมวลที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยว
สีทอง
ไปสูงไหมครับ
สูง
สูงอยู่นะ นี่ก็คุณกระเทยนะครับผมมาครั้งแรก มาครั้งหนึ่งแล้วไม่มาไม่ถึงไปแต่ภูทอก แต่ไม่มาที่นี่
เป็นผู้ถอก
เหมือนจะมาแต่มาไม่ถึงนะมาอยู่มาไม่ถึง
ก็นี่ครับขับไปเที่ยวไปขี่ไป
โอ้โห โอเค
น้ำมันน้ำ
ตัดเพิ่มตัดเพิ่มเอา
โอ้ ทางสั้นขนาดเลย
คือเขาไม่ใช่กดเลย
อ๋อ
เออประมาณเขาที่จะโกรธ
ใช่
ประมาณนี้นะภาคจะกด
ทางผู้ใหญ่อยู่เลย
หมด
คอมเมนต์จากไหนครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกนะครับผมของ
จุดแรกนะจ๊ะ
ที่จะไป หินสามวาฬนะฮะ
พ่อพระสิงห์
นี่เลยฮะ หลวงพ่อพระสิงห์นะฮะ ก็จะเจอบรรยากาศอย่างนี้เลย ช่วงแรกนะ โอ้แต่สวยมากนะฮะนี่
ดูใน YouTube ก็
แต่บรรยากาศดีนะวันนี้นะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับเหมือนจะตกไหลไม่ตกไหลนะวันละฝนนะ แต่ก็ไม่ร้อนบรรยากาศดีได้การเลยเดี๋ยวไปพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อนะฮะ ไปยังหินสามวาฬเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะ จุดไฮไลท์ต่อไปนะครับ โอ้ สวยจริงสวย อ่ะเราได้เดินมาถึงจุดชมวิวนะครับผมของ ใกล้ๆกับหินสามวาฬเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับข้างหน้ากันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะวิว โอ้ยสวยมากครับท่านผู้ชม เจ๋วจริง โอ้ย สุดจริง สวยมากครับผมโอ้โหนะ โอ้ย เจ๋วจริง โอ้โห สวยมากอือ นี่ครับ สวยจริงสวยจริง อือ อ่ะ เราก็จะไปนี่แหละครับผมหินสามวาฬครับผมก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะนะครับ ไปข้างหน้าเลยนะฮะ บรรยากาศ บรรยากาศดีมากนะครับผม ทางเดินไปนี่ดีมาก นะฮะ โดยเฉพาะทางขึ้นเนี่ย มันจะคล้ายๆไปเขาเพชรบูรณ์นะฮะ เออเขาเพชรกูฏ มันจะขึ้นเนิน เป็นไต่นะครับ ก็รถก็ต้องเป็นรถของเจ้าที่ก็เลยฮะพาขึ้นมา เป็นโฟร์วิวนะฮะแต่เราไม่สามารถขึ้นไปได้ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของคิดค่าเที่ยวนะครับผม คิดเหมาคัน ครั้งละห้าร้อยบาท นะครับแล้วก็ค่า อ่า คนนะฮะก็คนละยี่สิบบาท นะครับเราขึ้นมา มาเที่ยวณสถานที่ตรงนี้ แต่มาตอนนี้บรรยากาศดีมากนะฮะ หนึ่งเลยครับ เมฆเหมือนจะฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่แต่ลินมาแล้วแหละนะฮะแต่ว่าแดดก็ออกนะ นะครับ แล้วก็หนึ่งนั้นคือ มาวันที่เขาไม่มากันนะครับ คนไม่ค่อยมีนะ มีแต่ คนในกลุ่มในแก๊งกันที่มากันนะ นี่ครับ ข้างหน้าเลยนะฮะเห็นไหม นี่ครับผมนี่ เห็นสามวาฬครับข้างหน้าเลยฮะนี่ สวยเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับโอ้โห ลุ้นดีใจนะครับผมครั้งแรกที่เดินทางมา โอ้ยแจ๋วจริง ไปเราไปเลยเลยฮะมาถึงแล้วนะครับผมนี่เลย โอ้ย นี่ครับ แจ๋วเลยนะครับ นี่ สวยจริงสวยจริง โอ้โห นี่ฮะ มันเหวดีๆนี่เองฮะข้างล่างเนี่ย นี่ก็จะเป็นเส้นประนะครับผมห้าม เส้นห้ามครับผมอันตราย โห ลึกลงไปก็น่าจะมี กิโลนะนะครับ สวยจริงครับผมเดี๋ยวจะมีสามวันก็มีฝั่งโน้น อันฝั่งแม่อันฝั่งฝั่งพ่อ นะครับนี่ สวยจริง คนก็ประมาณนะครับผม เนื่องจากเรามาเป็นวัน ไม่ใช่วันหยุดเนาะมันวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ โอ้ อันนี้เป็นฝั่งโน้นเป็นวาน วานฝั่งแม่ฮะ ที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นฝั่งพ่อนะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะไป วาน วานแม่นะฮะ
เออ
โอ้โหดูทางเดินนะครับผมจนเลี่ยนเตียนนะฮะเนี่ย โอ้ คือว่าคนก็มาเยอะอยู่พอสมควรนะ โอ้ดูครับ
ทีมงานไม่หลับไม่นอน ใช่
ก็ทั้งคืนนะวันนี้เดินทางมาตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ
โชเฟอร์ยูทูบ
<laughs> เอา ให้มันให้มันรู้ไปเลยนะครับว่าไผ่เป็นไผ่เนาะ นี่ นี่จะเป็นวาน แม่นะฮะ นี่
ไม่นอนแต่เมื่อคืนนะครับ ขับรถทั้งคืนนี้คนนี้นอนกลนโก้กเลย
<laughs> โอ้
เนี่ยยูทูบเบอร์นอนกลนโก้ก
ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ผมเป็นคนขับรถนี่ขับเหยียบร้อยหกร้อยเจ็ดเลย
ไม่ใช่แล้วครับผมไปดีกว่า <laughs> ไปข้างหน้านะครับผม เมื่อกี้เรามาจากฝั่งนู้นนะ ครับมาจากฝั่งนู้นเมื่อกี้ เราจะไปโซฟี่ฝั่งนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปยังภูทอกนะครับ ดูความลึกของเหว อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมันกินสับ
ตรงนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเท่านี้แหละเพราะว่า น่าจะหมดเท่านี้แหละนะฮะเดี๋ยวเรา
เมื่อแล้ว ครั้งหนึ่งต้องมานะ
เดินทางนะครับลงไปข้างล่างดีกว่า
ครั้งหนึ่งต้องมาเที่ยวเด้อบึงกาฬงามงาม
นะครับจุดนี้ก็แนะนำนะครับผมต้อง
เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ก่อน
ใครที่ผ่านมา มาที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะ ต้องไม่พลาดตรงนี้อย่าเด็ดขาดนะเพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยครับ เป็นจุดที่น่ามามากนะฮะ สวยจริงนะฮะ นี่ฮะสวยจริง มาภูทอกไม่มาหินสามวาฬก็ถือว่าเหมือนไม่มานะครับต้องบอกอย่างนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางนะครับผมลงไปข้างล่างต่อดีกว่าครับเพื่อ เตรียมตัวไปเที่ยว จุดต่อไปเนาะนะครับ ไปสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวนะครับผมบ๊ายบายก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับจุดต่อไปเนาะ ก็คือนู่นเลยครับภูทอกนะฮะ ตอนนี้ก็ ขอตัวครับผม หาอะไรกินก่อนครับเพราะว่าตั้งแต่มาถึง แปดโมงเนี่ยยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนะฮะ เดี๋ยวหาอะไรกินเสร็จแล้วก็ ออกเดินทางไปอย่างภูทอกต่อนะฮะ คืนนี้ก็น่าจะได้นอนแถว บึงกาฬนะครับแถวริมแม่น้ำนะครับ ติดกับประเทศลาวนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ที่พักอยู่จุดไหนนะ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ <coughs> โอเค สวัสดีต้องขอตัวบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม ก็จะเป็นประตูด้านล่างครับประตูกูสิงเนาะ จะเป็นทางลอดเข้าไปข้างในนะฮะ แต่ว่าเป็นจุดที่ สวยที่นะ ของ สถานที่ตรงนี้เลย แจ๋วเลยนะฮะ เป็นจุด เล็กเล็กเล็กน้อยๆนะฮะผมนี่ เป็นทางเชื่อมเอาไม้มาค้ำยันนะครับเหมือนเป็นทางเชื่อมให้ไม่ไม่เห็นมันหล่นลงมาหรือเปล่าฮะ แต่ว่าหินนี่คล้ายๆเหมือน ครีบงูนะนะครับ สวยนะครับ ธรรมชาติในระเบิดขึ้นมา ก็สวยไปแบบนะผม ฝีมือธรรมชาติก็ไม่น้อยหน้ากับฝีมือคนนะ แจ๋วนะครับ